โรงเรียนบ้านเหล่าโพนงาม ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านใหม่พัฒนา หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูเขาทอง อำเภอ Nong-Phok จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ร้อยเอ็ด เขต สาม ปัจจุบันทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งสิ้น หกสิบห้า คน มีผู้บริหารหนึ่งท่าน คือท่านผู้อำนวยการสิทธิพล นนท์วงศา มีครูรวมทั้งสิ้น หก คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านเหล่าโพนงามอยู่ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่ประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร และด้วยความมีวิสัยทัศน์ของท่านผู้อำนวยการสิทธิพล นนท์วงศาที่มองเห็นความสำคัญของหลักในการพัฒนา ที่องค์กรควรจะต้องมีทิศทางที่ต้องการจะมุ่งไปที่ชัดเจน ตามคุณค่าที่องค์กรยึดถือ ท่านผู้อำนวยการจึงได้ริเริ่มเสนอแนวความคิด บ้านเหล่าโพนงามโมเดลขึ้น เพื่อเป็นกรอบในการสร้างวัฒนธรรมในองค์กรที่ดีสำหรับใช้เป็นแนวทางในการบริหาร การปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากร และหลักคิดสำหรับนักเรียนของโรงเรียนบ้านเหล่าโพนงาม โดยมีความหมายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตามชื่อของโรงเรียนดังต่อไปนี้ บ้านเหล่าโพนงาม B มาจากคำว่า Big Picture Thinking คือการมีมุมมองแบบภาพรวม ภาพกว้าง สื่อถึงการมองเห็นความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ที่เชื่อมโยงกัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการวางแผน L มาจากคำว่า Love in Learning คือความรักในการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ P มาจากคำว่า practice by doing คือการฝึกฝนเรียนรู้ผ่านการกระทำ การทดลอง เพื่อความเข้าใจที่ยั่งยืน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ N มาจากคำว่า network and cooperation คือการมีเครือข่ายในการทำงาน การมีส่วนร่วมเพื่อเป้าหมายเดียวกัน หรือการทำงานเป็นทีม G มาจากคำว่า global consciousness และ growth mindset Global consciousness คือการตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงของโลก และความหลากหลายทางวัฒนธรรม เพื่อการเรียนรู้ที่จะปรับตัวและอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ส่วน growth mindset คือการมีทัศนคติเชิงบวก ที่มักมองหาโอกาสและความเป็นไปได้ โดยมีความเชื่อว่าสิ่งต่างๆ สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้ ในกระบวนการการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน จะเน้นในเรื่องกระบวนการที่ครอบคลุมมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางให้ได้มากที่สุด โดยมีการจัดประชุมพูดคุย แลกเปลี่ยนมุมมองการปฏิบัติงานระหว่างเพื่อนร่วมงานในองค์กร ตลอดจนการติดตามนโยบายสำหรับการจัดการสถานการณ์ต่างๆ จากต้นสังกัดและส่วนกลางอยู่เสมอ ตามหลักการของ N Network and Cooperation ในการจัดการเรียนการสอนจะเน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะการสังเกต ทดลอง จดจำ คิดวิเคราะห์ และลงมือทำ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนตามหลักการของ P Practice by Doing ในขณะเดียวกันก็จะเน้นหลักการในการบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระต่างๆ อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น การสอนให้นักเรียนปลูกผัก จะสามารถเชื่อมโยงกับวิชาการงานอาชีพ และวิชาวิทยาศาสตร์ได้ และหากครูให้นักเรียนเขียนบันทึก หรือเรียงความเกี่ยวกับแปลงผักที่พวกเขาได้ทำ ก็จะเป็นการเชื่อมโยงกับวิชาภาษาไทยได้อีกทางหนึ่ง โดยการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์แบบลองผิดลองถูกนี้ จะทำให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่จะนำไปสู่ความรักในการเรียนรู้หรือ L Love in Learning ซึ่งจะเป็นนิสัยที่ดีในการดำเนินชีวิตในอนาคตของพวกเขาต่อไป และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ ทางโรงเรียนได้ปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบ on hand คือการให้ใบงานกลับไปทำที่บ้าน ผสมกับการสอนแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom แม้ว่าการเรียนรู้ในรูปแบบนี้จะยังมีประสิทธิภาพไม่เทียบเท่ากับการเรียนแบบออนไซต์หรือการมาเรียนแบบเจอหน้ากันตามปกติ เนื่องจากวุฒิภาวะของนักเรียนชั้นประถมในการควบคุมตัวเองอาจจะยังมีไม่มากนัก แต่อย่างน้อยวิธีการดังกล่าวก็เป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าตามเหตุปัจจัยในปัจจุบัน ต่อไปนี้จะขอนำเสนอภาพกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปครับ การร่วมกันกับชุมชนในการทำความสะอาดครั้งใหญ่ หรือการปรับภูมิทัศน์ Big Cleaning Day การพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม ไปทัศนศึกษาที่บึงพระลานชัย หอโหวด และพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ในตัวเมืองร้อยเอ็ด กิจกรรมการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือและยุวกาชาดของโรงเรียนบ้านเหล่าโพนงาม กิจกรรมการเพิ่มผลสัมฤทธิ์การทดสอบโอเน็ตที่ทางโรงเรียนได้ร่วมมือกับกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา Nong-Phok ภูเขาทอง โดยการคัดเลือกครูแกนนำเพื่อร่วมกันจัดติวนักเรียนในกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาเดียวกัน ผลการทดสอบระดับชาติที่โดดเด่นคือผลการสอบ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีผลคะแนนเกินกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ทั้งด้านคณิตศาสตร์และภาษาไทย กิจกรรมครูแดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรเมยวดีในการส่งบุคลากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวเองจากภัยยาเสพติด กิจกรรมวันไหว้ครูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมซ่อมแซมอาคารสถานที่ต่างๆ ในช่วงปิดเทอมเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งห้องน้ำ อาคารเรียน และอื่นๆ กิจกรรมการเข้าร่วมช่วยงานของชุมชนทั้งหมู่ แปด และหมู่ สิบสอง ของตำบลภูเขาทอง ซึ่งเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบหลักของโรงเรียน การมอบเงินเยียวยาจากรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองนักเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมต่างๆ ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจรับชม และเรียนรู้ไปกับโรงเรียนบ้านเหล่าโพนงามครับ อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของโรงเรียนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรา ขอบคุณครับ